สวัสดีงามๆ ป้อแม่ปี้น้อง ช่องขี้โม้เมืองเหนือของเฮาทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาปะกับปี้หนานเดชขี้โม้เมืองเหนือแหมแล้วนะครับเน้อ วันนี้ปี้หนานจะมีรายการมาชวนกิ๋นนะครับ นี่ มาลองจิมกอย ปี้หนานจะมีเมนูแป๋งของหวานนะครับ ปี้หนานก็จะเตรียมนี่ มีฟักทองนะครับเนาะ จะมีไข่นะครับ ไข่ น้ำตาลนะครับ น้ำตาล กะทินะครับเนาะ ตี้ปี้หนานจะทำของหวานวันนี้ก็จะคือ ปี้หนานจะทำสังขยาฟักทองแบบง่ายๆ นะครับเนาะ วันนี้เข้ามาแล้วอย่างใดก็ช่วยกั๋นกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์เข้ามา กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาตวยนะครับเนาะ ไป เดี๋ยวปี้หนานจะปาไปผ่อก๋านทำกั๋นนะครับเนาะ เอามาหั่นเป๋นอี้เลยครับ ครับ เฮาทำเป๋นลูกนี่ มันนานสุกนะครับ นานได้กิ๋น เดี๋ยวปี้หนานจะทำแบบวิธีใหม่หื้อดูนะครับ ครับ แล้วก็จะซอยฟักทองแบบนี้เลยครับ บ่าเดี่ยวนี้ปี้หนานก็ซอยฟักทองแล้วละเนอะครับ เดี๋ยวนี้นะ ปี้หนานก็จะมาเตรียมน้ำเชื่อม น้ำสังขยามันนะครับ ปี้หนานก็จะใส่เกลือลงไปเหียหน่อยนึ่งนะครับนะ เกลือลงไป เกลือนี้ป้องกั๋นบ่หื้อไข่มันคาวนะครับ แล้วปี้หนานก็จะใส่น้ำตาลนะครับเนาะ ลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำตาลนี่ มักหวานก็ใส่นักนะครับเนาะ บ่มักหวานก็บ่ต้องใส่นักนะครับ แต่ปี้หนานนี่ชอบแบบมันๆ จะใส่ไปหมดอี้ก่อนนะครับ แล้วปี้หนานก็จะใส่กะทิลงไปเลยนะครับเนาะ กะทินี่ปี้หนานใส่กระป๋องเลยครับ เพื่อความมันนะครับ ใส่กะทิลงไปนะครับ แล้วปี้หนานก็จะคนให้มันเข้ากั๋นนะครับเนาะ นะครับ ปี้หนานคนน้ำตาลมันละลายดีเรียบร้อย ความหวานนี่สุดยอดครับ หวานขนาด ต่อไปปี้หนานจะเอาไข่เข้าใส่เลยนะครับเนาะ บ่รอแล้วครับ แกะไข่เข้าใส่เลยครับ ปี้หนานก็จะใจ๊ไข่อยู่ประมาณหกฟองนะครับเนาะ คนไข่นะครับ ให้มันกระจายตั๋วกั๋นนะครับเนาะ ให้มันเหลว ให้มันแตกอีกอะไรก่อนเถอะครับ ปี้หนานก็ตี๋ไข่ ตี๋กะทิ ตี๋น้ำตาลเข้ากั๋นแล้วนะครับเนาะครับ ต่อไปนี้ นี่ ปี้หนานก็จะเตรียมแล้วนะครับเนี่ย เอาฟักทองตี้เฮาซอยไว้นะครับ เอาใส่ลงไปในน้ำเชื่อมมันนี่เลยนะครับเนาะ ครับ สูตรของปี้หนานนี่สูตรกิ๋นง่ายนะครับเนี่ย บ่ต้องยุ่งยากไปแกะไปคว้านเอาเม็ดเอาในมันนะครับ นี่ครับ สูตรของปี้หนานนี่ง่ายขนาด แล้วก็คลุกคลีคลุกเคล้าให้มันเข้ากั๋นนะครับ นี่ นี่ครับ ตักถูกทุกเม็ดทุกดอกลำนะครับ เพราะว่ามันเคลือบกั๋นไว้หมดนะครับนี่ ต่อไปก็คือก๋านทำหื้อมันสุกนะครับเนาะ วิธีของปี้หนานนี่ง่ายๆ นะครับเนาะ เอาใจ๊หม้อกระทะนี่ครับ ปี้หนานบ่เอาซึ้งเอาหยังแล้วครับนี่ ปี้หนานจะเอาน้ำเข้าใส่นะครับ แล้วก็เปิดไฟไว้ แล้วปี้หนานจะเอานี่ครับ ถ้วยตี้ปี้หนานได้เตรียมไว้นี่นะครับเนาะ หน้าต๋ามันออกมาอี้นะครับเนาะ ปี้หนานจะเอาใส่ไปต้มเลยครับนี่ครับ ครับ เอาลอยไว้ในกระทะนี่นะครับเนาะ นี่คือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ปี้หนานติดไฟไว้ละ นี่ปี้หนานจะเอาฝามาปิดไว้นะครับเนาะ รอหื้อมันสุกอย่างเดียวนะครับ ขั้นตอนง่ายนะครับ กิ๋นง่ายขนาดนะครับ สังขยาของปี้หนานสูตรนี้นะ บ่ต้องไปคว้านเม็ดหน่อย บ่ต้องไปบอกแก่นมันนะครับ ตี้เป๋นสี่หลงสี่เหลี่ยม มันบ่ต้องไปทำ เอาอี้เลยครับ กิ๋นบอมขนาดนี้ เจื้อปี้หนานเต๊อะ นะครับเนาะ เดี๋ยวปี้รอหื้อมันสุก เดี๋ยวเฮาไปจิมพร้อมกั๋นนะครับเนาะ ฟังเสียงฝาหม้อปี้หนานมันลั่นนะครับ กรอบแกรบ กรอบแกรบ อันนี้ปี้หนานตั้งไว้นี่ประมาณสัก 5 นาทีนี่แบบนะครับ นี่นะ ผ่อหน้าต๋ามันเนี่ยครับ นี่ ปอจะสุกแล้วนะ <laughs> ปะโต้ น่ากิ๋นหม้อนะครับ นี่ ถ้าเฮาเอาเป๋นแก่นเป๋นลูกนี่นะ ปะโต้ น่าได้กิ๋นนะครับ นี่ แสงมันก็จะมัวๆ ไปหน่อย แดดนี่นะครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวปี้หนานจะปิดไปนี่ก่อน หื้อมันสุกแต๊ๆ ก่อนนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชม บัดเดี๋ยวนี้หลังจากปี้หนานตั้งหม้อไว้นี่ได้สัก 20 กว่านาทีนะครับ สังขยาปี้หนานก็สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นะครับ หน้าต๋ามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เฮาใจ๊เวลาบ่เมินนะครับนี่ ถ้าเฮาไปนึ่งเป๋นลูกเป๋นแก่นนี่มันจ๊าครับ มันนานได้กิ๋นครับ อันนี้ปี้หนานเรียบร้อยแล้วนี่นะ นี่ สุดยอดนะครับเน้อ นี่ปี้หนานตี้ตักหื้อผ่อนะครับเนาะ นะครับ นี่เวลากิ๋นเฮาก็ตักขึ้นมาอี้เลยนะครับ นี่ครับ เต็มทุกเม็ดทุกดอกเต็มๆ นะครับนี่ นะครับ เนื้อใสๆ นะครับนี่ นี่ สุกแล้ว สุกแล้ว พร้อมกิ๋นครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้สังขยาของปี้หนานก็สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ พร้อมกิ๋นได้แล้วนี่นะครับ นี่ อันเนี้ยครับ กิ๋นบอม กิ๋นง่าย ไวตวยนะครับ นี่ นี่หน้าต๋าออกมาดีครับนี่ ปี้หนานตักออกมาละครับ อุ่นๆ ฮ้อนๆ แต่ปี้หนานนี่ชอบเย็นนะครับเด้อ ปี้หนานจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ นี่นะ เฮากิ๋นเย็นนี่ ปะโต้ สุดยอดนะ กิ๋นฮ้อนนี่ก็ลำเหมือนกั๋นนะครับนี่ แต่ต้องเป่าหน่อยนึง มันจะลวกปากนะ หวานหอมกะทิ มัน บ่าฟักแก้ว มันฟักทองนะครับ นี่ครับ เฮาตักกิ๋นเอี้ยนะครับเนาะ ตักแล้วใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าฮ้อนๆ เฮาออกมากิ๋น โอ้ สุดยอดแท้นี่ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะครับเนาะ คนบ่มักหื้อเปิ้นมากิ๋น เปิ้นถือว่าลำนะครับเนาะ อี้ ปี้แหนนลำแต๊ๆ ครับ นี่สังขยาปี้แหนนนี่สุดยอดนะครับเนาะ ถ้าใดปี้แหนนก็ขอจบคลิปนี้ไว้ตี้อี้ก่อนนะครับเนาะ ปี้แหนนขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือของเฮาโตยนะครับเนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จ้วยเตือนไว้ตวยนะครับเนาะ เผื่อปี้แหนนจะมีคลิปใหม่ๆ มาลงแหมนะครับเนาะ ต้องปี้แหนนขอฝากคลิปเก่าไว้ตวยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ปี้แหนนลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ